สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มิศวงนะคะ ก่อนที่ทุกคนจะไปฟังเรื่องราวในวันนี้นะคะ มีก็ขอแสดงความเสียใจกับโศกนาฏกรรมรถบัสที่พาเด็กๆไปทัศนศึกษาด้วยนะคะ พวกเราก็คงรู้ดีเทลของเรื่องราวอยู่แล้วแหละ ก็คงไม่ต้องไปย้ำอะไรกันมากเนาะ แต่ว่า คิดว่าหลังจากนี้ไปก็ควรจะเป็นจุดที่เราควรจะปรับปรุงในความปลอดภัยชีวิตที่ลูกหลานที่เอ่อเขาจะต้องไปใช้ชีวิตของเขา คือมีสำหรับมีนะ รู้สึกว่าทัศนศึกษาเนี่ยมันควรจะเป็นอะไรที่ ต้องมีอ่ะ เออ เพราะว่าไม่ใช่ทุกครอบครัวจะสามารถแบบ พาลูกๆหลานๆไปเปิดหูเปิดตาหรือว่าไปเที่ยวได้นะคะ แล้วก็เอาจริงๆอย่างตอนที่มียังเป็นเด็กเนี่ยการทัศนศึกษาก็เป็นวันที่เรารอคอย แล้วก็เป็นวันแรกๆที่เรารู้สึกว่าเราโตแล้วเราจะต้องแบบว่าเริ่มดูแลตัวเองไปเที่ยวกับเพื่อน มีความเป็นตัวของตัวเองอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นมีก็รู้สึกว่ามันก็สำคัญนะทุกคน สิ่งที่เราควรจะเน้นแล้วก็ไปทำก็คือป้องกันน่ะ เออ ไม่ให้เรื่องราวแบบนี้มันเกิดขึ้นหรือว่าอย่างน้อยตรวจเช็คให้ดีที่สุดว่านี่คือยานพาหนะที่เหมาะสมไหม แล้วก็ระยะทางอะไรเงี้ยมันควรจะเป็นระยะทางที่เหมาะสมเช่นเดียวกันนะคะ ส่งกำลังใจให้กับทุกครอบครัวนะคะ ยังมีเด็กๆที่ได้รับบาดเจ็บด้วยนะทุกคน และชีวิตพวกเขาเนี่ยหลังจากนี้ไปก็คงไม่ง่ายทั้งเรื่องของ สุขภาพร่างกายแล้วก็จิตใจนะคะ ก็ต้องเยียวยากันต่อไปนะคะ ขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มิศวงนะคะ ก็วันนี้มาเจอทุกคนด้วยหมวกที่ทุกคนจะงงว่าทำไมเราคนเราถึงมีหมวกแบบนี้นะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน คือต้องบอกว่ามิชอบซื้อของมือสองค่ะทุกคน บางทีก็ F มาจากอจบางทีมิก็ไปคุยเขี่ยมาเองอะไรเงี้ย เพราะว่ามิชอบของที่มันไม่เหมือนใคร คือแบบว่ามันจะต้องมีหนึ่งชิ้นในตัวที่มันไม่เหมือนใคร <laughs> ไม่รู้ทำไม คือชอบมากๆ ชอบของที่มันแบบแปลกๆ แต่ว่าเนี่ยซื้อมามันก็ไม่เคยได้ใช้ เพราะว่าไม่ได้ไปไหนอะค่ะ มันใส่ยังไงก็ไม่รู้ น่าจะเป็นอย่างนี้แหละ มันปิดหูนะ ตอนนี้จริงๆหูอุ่นมาก แต่ว่ามีก็คิดว่า เออ มันก็เข้ากับลุคนี้ มันก็น่ารักดี <laughs> ถ้าไม่ใส่ตอนนี้ก็ไม่รู้จะใส่ตอนไหนนะคะ บางทีก็ซื้อหมวกมาเพื่อใส่ให้คนในช่องมิสบงดูเนี่ยแหละ <laughs> โอเคค่ะ ก็ตอนนี้มีกำลังเคลียร์ของเพื่อที่จะนำไปบริจาคให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะคะ และสำหรับใครที่ เป็นหนึ่งในผู้ประสบภัยนะ ผ่านมาฟังมีต้องแบบขออนุญาตให้กำลังใจ แล้วก็มีรู้สึกว่าปีนี้เนี่ยมันหนักมากจริงๆ เข้าใจนะคะ เพราะว่าบางคนก็อาจจะเปรียบเทียบว่ามันอาจจะยังไม่หนักเท่าปี ห้าสิบสี่ หรืออะไรก็แล้วแต่ สำหรับมีนะ ไม่ว่ามันจะปีไหน ถ้าท่วมบ้านเราหรือว่า ท่วมบ้านใครอ่ะ คือมันเดือดร้อน แล้วก็เศรษฐกิจก็ไม่ได้ดี การที่จะบูรณะซ่อมแซมอะไรต่างๆ มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ง่ายนะคะ ล่าสุดมีก็เพิ่ง เอ่อบริจาคหมอนค่ะ เพราะว่าเอ่ออ่านผ่านๆมาเจอว่าเดี๋ยวหลังจากที่น้ำไปแล้วเนี่ย สิ่งที่จะยากต่อไปก็คือหน้าหนาวก็จะต้องมีพวกผ้าห่มหมอนอะไรแบบเนี้ยที่มันเป็นเรื่องของการกันหนาวเนาะ ก็เลยรวบรวมกัน มีก็นับหน้าที่เป็นคนบริจาคซื้อหมอนไปนะคะ ก็ซื้อไปได้เยอะอยู่นะ หลังจากที่บริจาคไปแล้วก็รู้สึกว่ามันก็เป็นสิ่งแค่เล็กน้อยที่เราจะทำได้จริงๆ เพราะว่าการที่เราจะลงไปช่วยหน้างานก็คงไม่ไหวอะ ไปก็คงจะเป็นตัวถ่วงเนาะ แล้วก็ ไม่รู้จะทำอะไรไปมากกว่านี้แล้ว มียอมรับเลยว่าเป็นคนที่ดูข่าวแล้วรู้สึกว่าแบบ ถ้าเราไม่ทำอะไรเราจะรู้สึกนอยอะ <laughs> รู้สึกแบบ เราต้องช่วยไม่ว่าทางใดทางหนึ่งจะช่วยแชร์ข่าวสารหรือว่า บริจาคหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วก็ ขอเป็นกำลังใจให้จริงๆนะคะ โอเคค่ะ สำหรับเรื่องราวในวันนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องราวของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ ที่จะต้องพบเจอกับความน่ากลัว ยี่สิบเก้า วันที่เธอจะต้องอยู่กับชายโฉดสามคนนะคะ แล้วเรื่องราวชีวิตของเธอจะเป็นยังไงเนี่ย วันนี้มาเล่าให้ทุกคนฟังลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ สำหรับเรื่องราวของ Jasmine Block ค่ะ วันนี้เราจะไปกันที่ มินนิโซตา นะคะ เมืองอเล็กซานเดรียค่ะ Jasmine Block เป็นเด็กสาวอายุ สิบห้า ปีในปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ เดือนนั้นเนี่ยเป็นเดือนสิงหาคมทุกคนอากาศก็จะแบบสบายๆ เด็กๆก็จะออกมาเล่นนอกบ้านนะคะ จัสมินก็เป็นหนึ่งในเด็กที่ก็มีเพื่อนมากมายอยู่แถวๆบ้านนะคะ เป็นช่วงปิดเทอมกำลังจะเปิดเทอมของเธอค่ะ จัสมินเป็นเด็กผู้หญิงที่ร่าเริง แต่ว่าเธออาจจะเป็นคนที่มีปัญหาในการเรียนรู้เล็กน้อย อาจจะช้ากว่าเพื่อนเล็กน้อย แต่ว่าเรื่องอื่นๆเนี่ยก็ใช้ชีวิตได้ปกติเลยนะคะ จัสมินอยู่กับคุณแม่แล้วก็พี่สาวค่ะ น่าเศร้าที่ครอบครัวของเธอเนี่ยจะเป็นครอบครัวที่ไม่ได้อบอุ่นนะคะ เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว เพราะฉะนั้นก่อนที่จัสมินจะมาอยู่ที่มินนิโซตาเนี่ย พวกเธอก็อยู่ที่เมืองอื่นมาก่อน แล้วคุณแม่เนี่ยก็ตัดสินใจที่จะพาครอบครัวมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่มินนิโซตาค่ะ หลังจากที่มาเริ่มต้นชีวิตที่มินนิโซตาแล้วเนี่ย นอกจากจัสมินที่ได้ปรับตัวเข้ากับสังคมอะไรใหม่ๆแล้วเนี่ย คุณแม่เองเนี่ยก็ต้องปรับตัวเช่นเดียวกัน แล้วคุณแม่เนี่ยก็หาเพื่อนได้ค่ะ ก็มีเพื่อนบ้านมากมายที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกันนะคะ เป็นทั้งคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว คุณแม่เลี้ยงเดี่ยว หรือว่าเป็นครอบครัวอะไรเงี้ย แล้วก็คุณแม่ก็สบายใจนะคะ ที่เวลาจัสมินเนี่ยออกไปเที่ยวเล่น เพราะรู้อยู่แล้วว่ายังไงก็จะมีเพื่อนบ้านที่ไว้ใจได้คอยดูแลลูกของเธอนะคะ แต่เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นในวันที่ แปด สิงหาคม ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ วันนั้นเนี่ยเป็นวันที่จัสมินรู้สึกปวดหัวค่ะทุกคน แบบว่าเหมือนกับวันนี้เธอรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ คุณแม่ก็บอกว่าให้เธอเนี่ยนอนพักอยู่ที่โซฟานะ แล้วก็ตอนนั้นเป็นช่วงเวลาช่วงเย็นๆ แล้วว่าคุณแม่เนี่ยก็บอกว่าเดี๋ยวจะต้องรีบออกไปธุระ เป็นเรื่องของครอบครัว เดี๋ยวคุณแม่จะต้องไปช่วยญาติทำอะไรสักอย่างนึง แล้วเดี๋ยวจะกลับมา ซึ่งในบ้านวันนั้นเนี่ยก็จะมีจัสมินพี่สาวของเธอ แล้วก็แฟนของพี่สาวค่ะ จัสมินก็บอกคุณแม่ว่าเออเดี๋ยวเธอจะนอนอยู่ที่โซฟาเนี่ยแหละรอคุณแม่กลับมาบ้านนะคะ แต่ว่าพอแม่กลับมาบ้านเนี่ยช่วงประมาณสี่ทุ่ม ก็เห็นว่าที่โซฟาเนี่ยไม่มีจัสมินอยู่นะคุณแม่ก็เลยเดินไปดูในห้องเออเผื่อลูกกลับเข้าไปนอนในห้องของตัวเองแล้วอะไรเงี้ยอยากจะไปเช็คดูหน่อยว่าอาการปวดหัวดีขึ้นไหมหรือว่ายังไงก็พบว่าในห้องเนี่ยก็ไม่มีจัสมินเช่นเดียวกันค่ะคุณแม่ก็เอะใจก็เลยเคาะประตูถามพี่สาวของจัสมินค่ะว่า เออเห็นน้องไหมพี่สาวก็บอกว่าไม่เห็นนะเออเมื่อเย็นยังเห็นนอนอยู่ตรงนี้อยู่เลยตอนแรกคุณแม่ก็คิดว่าหรือว่าจัสมินเนี่ยออกไปเดินเล่นนะคะแต่ตอนนั้นเนี่ยมันเป็นเวลา สามสี่ ทุ่มแล้วทุกคนจัสมินเนี่ยเป็นคนที่กลัวความมืดนะคะก็เลยคิดว่าไม่น่าจะใช่นะคะคราวนี้คุณแม่ก็เลยเริ่มเช็คของในบ้านแล้วว่ามันเป็นยังไงลูกออกไปไหนหรือเปล่าก็พบว่ากระเป๋าหรือว่าโทรศัพท์มือถือเนี่ยยังอยู่ที่บ้านแล้วโทรศัพท์มือถือเนี่ยแบตใกล้จะหมดแล้วนะคะแน่นอนว่าสัญชาตญาณของความเป็นแม่นะคะก็รู้ทันทีว่าเกิดเรื่องราวที่ไม่ดีเกิดขึ้นกับลูกแน่ๆเลยจะโดนลักพาตัวหรือเปล่าหรือว่าถูกจับไปสักที่นึงที่แบบเธอไม่สามารถกลับบ้านมาได้เพราะว่าจัสมินในตอนนั้นเนี่ยอายุสิบห้าเองนะคะแล้วก็เธอก็ไม่เคยไปไหนไกลๆบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะโดยที่ไม่บอกแม่หรือว่าไม่บอกพี่ เมื่อคุณแม่ตั้งสติได้เนี่ยก็รีบโทรแจ้งตำรวจค่ะแล้วตำรวจเนี่ยก็ action อย่างว่องไวนะคะก็มีการทำใบประกาศออกมามีการประกาศทางโซเชียลมีเดียมีการออกข่าวมากมายว่ามีการตามหาจัสมินบล็อกค่ะทุกคนที่อยู่ในละแวกบ้านของจัสมินนะคะก็ช่วยกันออกตามหาเธอค่ะแล้วจัสมินอยู่ที่ไหนเหรอคะ ต้องกลับไปในคืนที่จัสมินหายตัวไปค่ะ ในวันนั้นเนี่ยหลังจากที่คุณแม่ของจัสมินเนี่ยเขาออกไปข้างนอกแล้วนะคะจัสมินที่นอนอยู่ที่โซฟาเนี่ยประมาณสัก สองสาม ทุ่มนะก็ได้ยินเสียงคนมาเคาะประตูค่ะซึ่งพอเปิดมาเนี่ยก็ไม่ใช่ใครอื่นที่ไหนนะคะคนที่มาเคาะประตูเนี่ยก็คือพ่อของเพื่อนสนิทของเธอค่ะเขามีชื่อว่าโทมัสบาร์เกอร์นะคะอายุสามสิบสองปีค่ะจัสมินเนี่ยสนิทกับครอบครัวนี้มากๆนะคะอย่างที่บอกว่าโทมัสเนี่ยมีลูกชายคือเขามีลูกทั้งหมดหกคนลูกคนล่าสุดของเขาเนี่ยเพิ่งอายุได้แค่หนึ่งเดือนเท่านั้นเองนะคะจัสมินกับลูกของโทมัสบาร์เกอร์เนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกัน เล่นกันตลอดขี่จักรยานเล่นกันตลอดนะคะ โทมัสบาร์เกอร์ก็บอกกับจัสมินว่าเกิดเรื่องกับลูกชายของเขาค่ะเพราะว่าตอนนี้ลูกชายของเขาเนี่ยอยู่ดีๆก็มีอาการที่ panic พูดไม่รู้เรื่องก้าวร้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถที่จะจัดการกับลูกได้แล้วเนี่ยเลยมาตามจัสมินไปช่วยคุยกับลูกให้หน่อยได้ไหม ด้วยความที่เป็นเพื่อนสนิทเนาะจัสมินก็บอกว่าได้อยู่แล้วได้อยู่แล้วค่ะหนูก็ จัสมินก็มาเคาะประตูห้องพี่นะคะเพื่อที่จะบอกว่าเธอกำลังจะออกไปกับคุณพ่อของเพื่อนเนาะแต่ว่าเมื่อเคาะแล้วเนี่ยพี่ไม่เปิดค่ะเป็นไปได้ว่าอาจจะหลับอยู่หรือว่าไม่ได้ยินนะคะ ก็เลยคิดว่าโอเคออกไปแป๊บเดียวเดี๋ยวกลับมาไม่เป็นไรหรอกก็เลยไม่ได้เอาทั้งมือถืออะไรไปเพราะว่าแบตก็จะหมดนะคะเธอก็ขึ้นรถไปกับพ่อของเพื่อนค่ะโทมัสบาร์เกอร์ ขึ้นรถไปได้ประมาณ สิบห้า นาที เธอเริ่มรู้สึกว่า มันแปลกๆ มัน มันมีความรู้สึกแปลกๆ แล้วก็ทางที่โทมัสขับไปเนี่ย มันไม่ใช่ทางที่เธอเคยไปบ้านของเขาค่ะ โทมัสเนี่ยไปอีกฟากหนึ่งของเมืองนะคะ ห่างจากบ้านจัสมินไปประมาณ สิบเจ็ด กิโลเมตรค่ะ เมื่อไปถึงจุดหมายแล้วเนี่ย มันคือบ้านเป็น trailer ค่ะ เป็นแบบกล่องเหล็กอะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็เก่าๆ เหมือนกับเป็นที่ที่เอาไว้ สุมหัวง่ายๆ มันไม่ใช่ที่อยู่ที่มันแบบถูกต้องอะไรขนาดนั้น มันก็แบบเป็นเก่าๆ แล้วก็น่าจะมีร่องรอยของการที่แบบคนมาปาร์ตี้มาใช้สิ่งเสพผิดกฎหมายอะไรเงี้ยค่ะ เมื่อมาถึงนะคะ โทมัสก็ไม่ได้ตอบอะไรจัสมินอีกต่อไปแล้วค่ะว่าเขาเอาเธอมาที่นี่ทำไมนะคะ เขาใช้ zip tie เนี่ยล็อกที่มือของเธอนะคะ แล้วก็ที่ขาของเธอค่ะ แล้วก็ใช้เนี่ยจี้ให้เธอเนี่ยตามเขาเข้ามา อย่าถามอะไร อย่ากรีดร้อง อย่าส่งเสียงนะคะ จัสมินก็ทำอย่างที่เขาบอกค่ะ แต่ว่าเธอก็กลัวมากๆแหละ เมื่อเข้ามาใน trailer เนี่ย แน่นอนว่าจัสมินก็ถูกล่วงละเมิดนะคะ และมันก็เป็นอย่างนั้นไปอีก สาม วันค่ะทุกคน สาม วันเต็มๆที่ทั้งคู่เนี่ยใช้เวลาอยู่ใน trailer แห่งนี้นะคะ จริงๆแล้วโทมัสบาร์เกอร์เนี่ยได้บอกเหตุผลกับจัสมินด้วยนะคะว่าทำไมเขาถึงเลือกที่จะทำแบบนี้กับเธอนะคะ เขาเล่าว่าเธอจำได้ไหม เมื่ออาทิตย์ก่อนน่ะ เธอกับลูกฉันอะ ไปขี่จักรยานกัน แล้วจัสมินเนี่ยเกิดอุบัติเหตุค่ะ จักรยานล้ม ซึ่งล้มก็ค่อนข้างรุนแรงอยู่นะคะ คราวนี้ด้วยความที่โทมัสบาร์เกอร์เนี่ยเห็นว่าจัสมินล้มก็เลยถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่า แบบเข้ามาเช็คดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ด้วยความที่เด็กสาวเนี่ยไม่ได้คิดอะไรเยอะนะคะ เธอเปิดเสื้อด้านข้างขึ้นมาค่ะ คือจะให้ดูซี่โครง คือเธอเจ็บซี่โครงค่ะ แต่ว่ามันไปกระตุ้นความคิดที่ไม่ดีของโทมัสกับลูกของเพื่อนค่ะ คือแม่ของจัสมินเนี่ยก็เป็นเพื่อนกับโทมัสเนาะ แล้วก็จัสมินเองก็เป็นเพื่อนกับลูกเขาด้วยอะไรเงี้ย แล้วเขาก็ตัดสินใจว่าเขาจะลักพาตัวเธอค่ะ แน่นอนว่าเด็กอายุสิบห้าไม่เข้าใจหรอกนะคะว่า เออแบบคือเราเปิดแผลให้ดูมันยังไงอะไรเงี้ย แต่ว่าจัสมินก็ทำอะไรไม่ได้นะคะ นอกจาก รอว่าเมื่อไหร่เธอจะถูกปล่อยตัวไปสักที แต่ trailer แห่งนี้ไม่ได้เป็นที่ hang out ของโทมัสบาร์เกอร์แต่เพียงคนเดียวค่ะ เขายังมีเพื่อนอีกคนนึงชื่อว่าโจชัวโฮบี้ค่ะ เราจะเรียกเขาว่าแค่โจชัวนะคะ โจชัวเป็นชายร่างใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็ยิ่งดูน่ากลัวสำหรับจัสมินนะ เมื่ออยู่ไปประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วเนี่ย โทมัสก็ตัดสินใจที่จะกำจัดจัสมินค่ะ สิ่งที่เขาทำก็คือพาเธอเข้าไปในห้องน้ำนะคะ แล้วพยายามที่จะกดหัวเธอเนี่ย ในอ่างอาบน้ำค่ะ เพื่อให้เธอจมน้ำเนาะ แต่ว่าจัสมินอะเธอสู้ค่ะ สู้สู้ขัดขืนไม่ไม่นู่นนี่นั่นนู่นขยับตัว สุดท้ายโทมัสเนี่ยก็ต้องล้มเลิกไป เพราะว่าทำไม่สำเร็จนะคะ จัสมิน ไม่ยอมที่จะถูกกดลงไปในน้ำค่ะ หลังจากนั้นแผนสองของโทมัสก็คือเขานำถุงนอนมาค่ะ ถุงนอนที่เราสอดตัวไปแล้วก็รูดซิปอย่างเงี้ย แล้วก็บังคับให้จัสมินเนี่ยเข้าไปนอนอยู่ในถุงนอนนะคะ ระหว่างนั้นเนี่ยเขาก็ไปเปิดน้ำในอ่างอาบน้ำค่ะ เพื่อที่จะจมเธอในอ่างอาบน้ำ แต่คราวนี้เนี่ยเธอน่าจะแบบดิ้นรนไม่ได้แหละ เพราะว่าอยู่ในถุงนอน แต่สิ่งที่จัสมินทำก็คือว่าในระหว่างที่โทมัสเนี่ยไปเติมน้ำในอ่างเนี่ย เธอใช้นิ้วอะค่ะ พยายามที่เขี่ยเขี่ยเขี่ยหาจุด เพราะว่าถุงนอนเนี่ยก็น่าจะเป็นถุงนอนที่เก่าแล้วนะคะ จนเธอเจอจุดที่สามารถที่จะทะลุนิ้วออกมาได้ เธอก็เนี่ยเหมือนเขี่ยไปไว้เป็นรูให้เธอเอาไว้หายใจแล้วก็แหวกออกมาได้นะคะ เมื่อโทมัสพยายามพาเธอไปที่อ่างอาบน้ำแล้วก็พยายามที่จะจมน้ำเธอเนี่ย เธอก็แหวกออกมาจากถุงได้ทุกคนโผล่หัวมาค่ะ ซึ่งมันทำให้โทมัสเนี่ยแบบโกรธมากๆเลยนะ แต่เขาก็ล้มเลิกไป แล้วก็หาวิธีใหม่ อีกวิธีหนึ่งเนี่ยก็คือพยายามที่จะให้โจชัวเนี่ยเพื่อนของเขาที่เป็นชายร่างใหญ่เนี่ยมาช่วยในการที่จะทำให้เธอหายใจไม่ออก ก็คือแบบมาช่วยกันบีบคอเอาหมอนทับอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่สำเร็จ เพราะว่าจัสมินเนี่ยสู้ทุกคนคิดดูดิ ตอนนั้นก็ผ่านไปประมาณสองอาทิตย์แล้วนะคะ สิ่งที่จัสมินอยู่ได้ก็คือนานๆทีเขาก็จะให้น้ำกับพวกฟาสต์ฟู้ดค่ะ แล้วเขาก็จะเก็บเธอเนี่ยเอาไว้ในเหมือนกับห้องเก็บของหรือว่าตู้เสื้อผ้าเล็กๆนะคะ แล้วก็บอกเธอว่าถ้าส่งเสียงนะ เธอจะต้องโดนแน่ ซึ่งจัสมินเนี่ยก็พยายามที่จะอยู่ให้เงียบที่สุดค่ะ เพราะว่าหนึ่งเธอกลัวถูกทำร้าย สองเธอกลัวว่าส่งเสียงอะไรออกไปเนี่ยจะมีคนมาทำร้ายแบบล่วงละเมิดอะไรเงี้ยเนาะ เธอก็อยากที่จะอยู่คนเดียวเงียบๆ แล้วก็ไม่อยากจะยุ่งกับใคร แล้วก็ไม่อยากให้ใครมายุ่งกับเธอด้วยค่ะ แต่ว่ามีวันหนึ่งเนี่ยทั้งโจชัวแล้วก็โทมัสเนี่ยจะต้องออกไปข้างนอกนะคะ ก็มีเพื่อนอีกคนหนึ่งเข้ามาที่บ้าน เพื่อนคนที่สามเนี่ยชื่อว่าสตีเวนพาวเวอร์สค่ะ โจชัวกับโทมัสเนี่ยอายุพอๆกันคือสามสิบ สามสิบสอง แต่ว่าสตีเวนพาวเวอร์คนที่สามเนี่ยอายุประมาณยี่สิบทุกคน เมื่อสตีเวนพาวเวอร์มาถึงเนี่ยทั้งโจชัวและโทมัสก็กำชับนะคะว่าอย่าเข้าไปที่ห้องนอนเด็ดขาดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นให้อยู่ได้แค่ห้องนั่งเล่นเท่านั้นอะไรเงี้ย เพราะพวกเขาเนี่ยก็ไม่อยากให้ตัวของสตีเวนเนี่ยได้เจอกับจัสมินนะคะ แต่ว่าแน่นอนว่าเมื่อสองคนนั้นไปปุ๊บเนี่ยตามสไตล์เนาะก็คือสตีเวนก็เข้ามาค้นดูค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นมันมีอะไรยังไง เพราะว่าสามคนนี้เนี่ยติดยาค่ะใช้เมทแอมเฟตามีนแล้วก็ยาเสพติดอื่นๆด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นก็เป็นไปได้ที่สตีเวนเนี่ยเขามาตามหาว่าอุ๊ยต้องซ่อนแบบของเอาไว้แน่เลย เมื่อเปิดตู้ดูกลับพบกับจัสมินค่ะ คนดีๆทั่วไปเนี่ยก็คงช่วยเหลือเธอเนาะแบบว่าอุ๊ยอะไรอะหรือว่าแบบไปแจ้งตำรวจหรือว่าอะไรเนาะแต่นี่ไม่ใช่คนดีค่ะ อันนี้คือแก๊งคนชั่วนะคะ เพราะฉะนั้นสตีเวนนะคะ แทนที่จะช่วยจัสมิน สิ่งที่เขาทำก็คือล่วงละเมิดเธอค่ะ สิ่งที่เขาทำตอนที่เจอจัสมินเนี่ยก็คือทารุณกรรมแล้วก็ล่วงละเมิดเธอค่ะ พออีกสองคนกลับมาก็อ่ะโป๊ะรู้แล้วว่าตอนนี้สตีเวนเนี่ยก็เป็นหนึ่งใน ผู้ลักพาตัวสมรู้ร่วมคิดแล้วก็ทำร้ายจัสมินนะคะ ทั้งสามคนก็ใช้ชีวิตอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเข้าประมาณวันที่ ยี่สิบ กว่าแล้ว จัสมินก็อยู่ในสภาพที่ร่างกายของเธอเนี่ยมันทรมานเต็มทีแล้ว แต่ว่าจิตใจของเธอคือแข็งแกร่งมากๆนะคะ เพราะว่าไม่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ย จัสมินบอกว่ายังไงเธอก็จะกลับบ้าน เธอจะต้องรอดให้ได้ หายใจเฮือกสุดท้ายเธอก็จะแบบดิ้นรนนะคะ ในตอนนั้นเนี่ย พวกเขาก็หาทางที่จะจบชีวิตของจัสมินเนาะ ก็เลยมีการคิดแผนขึ้นมาว่าเอางี้ ที่บ้านเรามีโซฟาเนาะ ก็เอาจัสมินเนี่ยมาไว้ตรงกลางของโซฟาทุกคนแบบโซฟาที่มันยกยกหมอนออกมาได้อะพอจัสมินอยู่ตรงกลางใช่ไหม ก็เอาหมอนทับเหมือนแซนด์วิช แล้วก็ให้โจชัวเนี่ย เพราะว่าเขาร่างใหญ่สุดเนาะ ทับ นั่งทับจัสมินเพื่อให้เธอเนี่ยขาดอากาศหายใจค่ะ ก่อนที่จะเอาร่างของเธอไปเป็นแซนด์วิชเนี่ย เอาถุงเท้าเนี่ยยัดเข้าไปในปากเธอด้วยนะ เพื่อที่จะแบบขาดอากาศแน่ๆ ครั้งนี้ต้องสำเร็จ แต่เชื่อไหมทุกคน ขนาดมีผู้ชายสามคนอะ จัสมินยังดิ้นจนรอดจนได้ จนแบบสามคนนี้รู้สึกว่าเหนื่อยแล้วพอแล้วแบบไม่เอาแหละ ไม่ทำต่อแล้วอะไรเงี้ย แล้วก็แบบปล่อยเธอไว้อย่างนั้นนะคะ และแผนที่สามเนี่ยก็คือให้จัสมินเนี่ยถูกแขวนคอค่ะ พวกเขาเนี่ยก็ทำเชือกขึ้นมานะกลางบ้าน แล้วก็ทำเหมือนแท่นขึ้นมา แล้วก็บังคับให้จัสมินเนี่ยไปยืนที่แท่นกับเชือกนะคะ แต่เมื่อเชือกคล้องที่คอของจัสมินแล้วเนี่ย แล้วเธอเหมือนกับจะสะดุดอะทุกคนแบบอย่างเงี้ยไปอะ ตัวของโทมัสบาร์เกอร์เนี่ยก็ตัดสินใจที่จะแบบหยุด เออไม่เอาไม่เอาเหมือนแบบวิธีนี้อาจจะแบบน่ากลัวเกินไปสำหรับเขานะคะ เขาก็เลยบอกให้จัสมินเนี่ยลงมา แล้วก็บอกทุกคนว่าพอละพอละแผนนี้ไม่ work นะคะ แต่ในตอนที่ทุกคนกำลังแบบเอ้ยเอาไงกันต่อดีเนี่ย ก็มีเสียงตำรวจมาเคาะประตูค่ะ ทุกคนก็คิดว่าเฮ้ยมาหาจัสมินแน่เลย ทุกคนก็บอกว่าเงียบนะ ถ้าไม่เงียบนะตายแน่ ฉันจะแบบเชือดเธออะไรเงี้ย เพราะว่าตอนนั้นก็ใช้มีดในการที่แบบขู่เข็นจัสมินอยู่นะ ซึ่งจัสมินเนี่ยก็ไม่กล้าส่งเสียงค่ะ เพราะว่าเธอก็กลัวนะ พวกเขาก็คิดว่าตำรวจเนี่ยจะมาแบบตามหาจัสมินเจอหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วเนี่ยตำรวจมาด้วยเรื่องอื่นค่ะทุกคน เพราะว่ามีการรายงานเกี่ยวกับการขโมยอะไรบางอย่าง แล้วตำรวจก็คิดว่าที่นี่เนี่ยมีเบาะแสนะว่าอาจจะเป็นคนขโมยหรือเปล่าอะไรเงี้ย ตำรวจก็เลยมาดู แต่พอมาเคาะดูเนี่ยก็พบว่าไม่มีใครอยู่บ้าน ทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยก็อยู่ครบทุกคน แต่ทุกคนเงียบ ตำรวจก็เลยโอเค เดี๋ยวค่อยมาใหม่ละกัน ตำรวจก็เลยกลับไปค่ะ ในตอนนั้นเนี่ยสามคนก็รู้สึกว่าไม่ปลอดภัยแล้วไม่ปลอดภัยแล้วทำไงดีอะไรเงี้ย เพราะว่าจัสมินแบบอยู่นี่เราเราไม่รอดแน่เลยอะไรเงี้ย พวกเขาก็เลยตัดสินใจอุ้มเธอขึ้นรถค่ะ แล้วก็ขับรถไปเรื่อยๆ ไปตามไร่ข้าวโพด ไปตามพื้นที่ที่มันแบบน่ากลัวอะไรเงี้ย เพื่อที่จะหาทางที่จะกำจัดจัสมินค่ะ คือเราคิดว่าพวกเขาเนี่ยไม่ได้มีประสบการณ์ในการที่จะ ใครมาก่อน เพราะฉะนั้นการที่จะ เอาชีวิตใครสักคนหนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะทุกคน ต้องเป็นคนที่จิตใจโหดเหี้ยมมากจริงๆ แต่ว่าก็ไม่ได้แปลว่าการพยายามครั้งต่อไปมันจะไม่สำเร็จ อืม คราวนี้จัสมินที่อยู่ในรถเนี่ยก็แบบหวาดกลัว แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ แต่ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เธอก็จะสู้ค่ะ คราวนี้มันก็จะมีตอนที่พวกเขาเนี่ยขับรถแล้วมันแบบมีรถตำรวจ แล้วทุกเขาก็เถียงกันว่า เอ้ย เอาไงดี เพราะว่าในรถเนี่ยมีอะไรรู้ไหม ยาเสพติด ก็คือกลัวว่าเดี๋ยวถ้าตำรวจเรียกนะ นอกจากเราจะมี คนนี้แล้วเนี่ย เรายังมียาด้วย เราจะแบบแย่อะไรเงี้ย ก็เลยตัดสินใจที่จะเปิดกระจกโยนทิ้งไปค่ะ แบบทิ้งไปก่อนข้างทาง เพื่อที่จะแบบว่าตำรวจคนก็ไม่มีอะไรอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าตำรวจไม่ได้เรียก จบปึ้ง คราวนี้พวกเขาเนี่ยก็ไปจอดรถอยู่ที่ริมทะเลสาบที่หนึ่งนะคะ ในจุดนี้เนี่ย จัสมินคิดว่าน่าจะเป็นจุดสุดท้ายละ พวกเขาน่าจะพาเธอมาที่นี่เพื่อที่จะ เอ่อ จมร่างของเธอในทะเลสาบแห่งนี้นะคะ แต่ว่าณตอนนั้นเนี่ยพอเขาจอดรถกันเนี่ย ทั้งสามคนก็มีการถกเถียงกันว่า เฮ้ย ทำไมเราถึงทิ้งของไปนะอะไรเงี้ย คือมันเป็นของสำคัญสำหรับพวกเขาคือยาเสพติดนะ หลังจากถกเถียงกันได้สักพักแล้วว่าโอเคเราจะต้องไปตามหา ยาที่หายไปนะคะ พวกเขาก็ตัดสินใจที่จะทิ้งจัสมินไว้ในรถค่ะ และนั่นก็คือช่องทางครั้งแรกและครั้งเดียวที่จัสมินคิดว่านี่คือสิ่งที่เธอจะต้องทำให้ดีที่สุด พอพวกเขาไปแล้วเนี่ยจัสมินรออยู่ในรถประมาณห้านาทีนะคะ แล้วเธอก็เปิดประตูรถค่ะ แล้วก็วิ่ง วิ่งวิ่งวิ่งหนีค่ะ แต่ตอนนั้นเนี่ยไม่แน่ใจว่ามือของเธอถูกมัดหรือเปล่า แต่คิดว่าไม่นะ เหมือนกับร่างกายของเธอเนี่ยค่อนข้างแบบฟรี อืม แล้วเธอก็วิ่งค่ะ เธอเจอกับทะเลสาบ แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นบ้าน ตอนนั้นเนี่ยจัสมินบอกว่าเธอเป็นคนที่ว่ายน้ำไม่แข็งนะทุกคน แต่ว่าเธอคิดว่านี่คือทางรอดทางเดียวค่ะ เธอตัดสินใจที่จะถอดกางเกงนอน ถอดถุงเท้านะคะ แล้วก็กระโดดลงไปในทะเลสาบค่ะ แล้วก็ว่าย ว่าย ว่าย ว่ายให้ไกลที่สุดเท่าที่เธอจะทำได้ค่ะ จนมาขึ้นฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็มาเคาะบ้าน สองหลัง ไม่มีคน ไม่มีคนเปิด หรือว่าไม่มีคนแบบกล้าเปิดก็ไม่รู้ทุกคน อาจจะไม่มีใครอยู่บ้านจริงๆเนาะ ในระหว่างนั้นเนี่ยก็มีผู้ชายคนหนึ่งค่ะ ขับรถกระบะเข้ามานะคะ เขาชื่อว่า เอิร์ล เมลเชต ค่ะ เขาเป็นเกษตรกรนะคะ ในท้องถิ่นนั่นแหละ อยู่ตรงนั้นนะคะ ตรงนั้นก็มีฟาร์มของเขาก็มีบ้านของเขาค่ะ แต่ว่าวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่เหมือนเอิร์ลเนี่ย จริงๆเขาออกไปข้างนอกแล้ว แต่ว่าเขาต้องกลับมาเอาอะไรบางอย่าง เพราะว่าลืมของนะคะ มันจังหวะพอดีด้วยแหละ แล้วพอเขาขับขับรถมาเนี่ย เขาบอกว่าสิ่งที่เขาเห็นเนี่ย คือกวางตัวหนึ่งที่กำลังวิ่งผ่านทุ่งมา แต่พอเขามองดีๆอ่ะ เฮ้ย นั่นมันคนนี่ เหมือนจะเป็นเด็กผู้หญิงนะคะ สิ่งที่เอิร์ลทำก็คือเขารีบตัดสินใจขับรถไปให้ใกล้จัสมินมากที่สุดค่ะ เมื่อจัสมินเห็นรถกระบะของเอิร์ลเนี่ย เธอก็วิ่งเข้ามาที่รถเลยค่ะ เมื่อมาถึงที่รถเนี่ย สภาพของเธอด้วยความแบบทั้งเหงื่อทั้งเปียกทั้งกลัวหวาดกลัวนะคะ เธอก็บอกว่าหนูชื่อจัสมินอายุสิบห้าปีถูกลักพาตัวมาจากมินนิโซตา เอิร์ลบอกว่าเขาจำหน้าเธอได้จากโปสเตอร์ แล้วก็ข่าวที่เขาเห็นทุกวันค่ะ หลังจากที่แบบเอ้ยจำได้แล้วอะไรเงี้ยเขาก็รีบพาเธอขึ้นรถนะคะ แล้วก็โทรแจ้งตำรวจค่ะ ในระหว่างทางเนี่ยตำรวจก็ขับรถมาหาพวกเขาค่ะ แล้วพอเจอกันปุ๊บเนี่ยเอิร์ลก็ช่วยจัสมินในการพาขึ้นไปที่รถของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ แต่ว่าทุกคนเชื่อป่าวว่า คือในระหว่างที่กำลังแบบพาขึ้นรถอะไรเงี้ยจัสมินก็ชี้ that car that car คือรถคันนั้นนะคะ รถที่สามคนนั้นขับมา พอดีเป๊ะๆกับตอนที่จัสมินเนี่ยกำลังจะขึ้นรถตำรวจค่ะ พวกเขาเห็นรถตำรวจนะคะ ก็พยายามที่จะหนีค่ะ แต่ว่าแน่นอนว่ามันหนีไม่ได้อยู่แล้วนะคะ ตำรวจก็รวบตัวค่ะ แล้วก็นำไปที่สถานีตำรวจค่ะ ด้วยทุกอย่างทั้งการให้ปากคำของจัสมินแล้วก็หลักฐานต่างๆเนาะที่ไปค้นเจอว่าใน trailer เนี่ยคือก็รู้อยู่แล้วว่ามันเรื่องราวมันเป็นยังไงนะคะแต่ว่าจัสมินเนี่ยก็บอกกับตำรวจนะคะว่าในสามคนนั้นเนี่ยมีคนเดียวที่ไม่ได้ล่วงละเมิดเธอก็คือโฮเกอร์ค่ะโฮเวิร์ดโจชัวโฮบี้จัสมินเนี่ยก็ได้บอกกับตำรวจนะคะว่าในสามคนนะคะมีแค่หนึ่งคนเท่านั้นที่ไม่ได้ล่วงละเมิดค่ะ ซึ่งก็คือโจชัวโฮบี้นะคะ คนที่เป็นชายร่างใหญ่ที่สุดนะที่พยายามจะนั่งทับจัสมินจนหายใจไม่ออกนั่นแหละ เสร็จแล้วเนี่ยจัสมินก็สามารถที่จะได้พบกับครอบครัวของเธออีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งครอบครัวของเธอเนี่ยก็จะต้องช็อกมากๆ เพราะว่าคนที่ลักพาตัวจัสมินไปเนี่ยคือเพื่อนของครอบครัวค่ะ คือคนที่พวกเขาเนี่ยคิดไม่ถึงอะเออโรโมรชัดนะคะ ได้เป็นฮีโร่ของเมืองนะ แล้วก็เขาเนี่ยได้เงินด้วยนะ เพราะว่าเออร์เนี่ยได้รับเงินด้วยนะทุกคน เพราะว่าจากประกาศที่ตามหาจัสมินเนาะทำให้เขาเนี่ยได้รับเงิน เจ็ดพัน ดอลลาร์นะคะ แต่ว่าเอิร์ลเนี่ยก็ตัดสินใจที่จะนัดครอบครัวของจัสมินมารับประทานอาหารกลางวันกับเขาค่ะ แล้วก็มอบเงินก้อนนี้ให้กับครอบครัวของจัสมินนะคะ เพราะเขาบอกว่าครอบครัวของจัสมินเนี่ยน่าจะต้องการสิ่งนี้มากกว่าเขาค่ะ คือเอิร์ลเนี่ยก็ไม่ใช่คนที่ร่ำรวยอะไรขนาดนั้นนะทุกคน แต่ว่าเขาบอกว่าอันเนี้ยเป็นเรื่องเล็กน้อยมากๆที่เขาสามารถที่จะทำเพื่อช่วยครอบครัวที่โชคร้ายได้ที่แบบลูกสาวโดนลักพาตัวไปเนี่ย ถึงเธอจะได้กลับบ้านเนาะ แต่ว่าเธอก็คงจะต้องมีฝันร้ายมีทรมาในใจอยู่ตลอดไปนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนก็แบบรักเอิร์ลมากๆนะคะ แล้วก็ชื่นชมในความมีน้ำใจแล้วก็ความเป็นฮีโร่ของเขาค่ะ ชีวิตของจัสมินนะคะ หลังจากที่เธอหลุดพ้นจากนรกมาแล้วเนี่ย คือมันก็ไม่ได้ง่ายนะทุกคน เพราะว่าคือเธอมีความหวาดกลัวหวาดระแวงอยู่ตลอดเวลานะคะ ไม่สามารถใช้ชีวิตแบบปกติได้ หลังจากหนึ่งปีที่ถูกจับไปนะคะ โทมัส บาร์เกอร์นะคะ พ่อของเพื่อนจัสมินคนที่จับเธอมาเนี่ย ก็ถูกตัดสินให้จำคุกทั้งหมด ยี่สิบห้า ปีนะคะ หลังจากที่ออกจากคุกมาแล้วเนี่ย เขาจะต้องถูก register ว่าเป็นผู้ต้องหาที่ใช้ความรุนแรงเกี่ยวกับเรื่องราวของทางเพศนะคะ ก็คือเป็นคนที่จะต้องถูกจับตาค่ะ ส่วนโจชัวนะคะ คนที่เป็นเพื่อนร่างใหญ่นะ ก็ถูกจำคุกทั้งหมด แปด ปีค่ะ และคนสุดท้ายที่ล่วงละเมิดทางเพศจัสมินนะคะ คือสตีเวนพาวเวล ติดคุก แปด ปี ห้า เดือนค่ะ ซึ่งเรารู้สึกว่าทำไมเขาไม่ได้รับโทษที่ใกล้ๆกับโทมัสบาร์เกอร์นะ เพราะว่าถึงเขาจะไม่ได้เป็นคนแบบจับตัวจัสมินมา แต่เขาก็ไม่ได้ช่วยเหลือ แถมยังซ้ำเติมและทำร้ายเหยื่อด้วยอะไรเงี้ย ก็เลยแบบ สงสัยว่าทำไมติดคุกแค่ แปด ปี ห้า เดือนเนาะ น้อยมาก อืม ถึงคดีจะจบแต่ความทุกข์ของจัสมินก็ยังดำเนินต่อไปทุกวินาทีนะทุกคน เพราะว่าหลังจากที่เธอได้กลับมาบ้านเนี่ย เธอก็ไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปค่ะ เธอไม่ใช่เด็กสาวที่สดใสหรือสามารถที่จะมองโลกในแง่ดีมีอนาคตเหมือนกับคนอื่น เธอไม่สามารถเข้ากับ เธอไม่สามารถเข้าสังคมได้เหมือนเดิม มีปัญหาเรื่องของการไว้ใจคนนะคะ แล้วก็ไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ไหนเนี่ย ถ้าเธอหลับตาเธอก็จะเห็นหน้าผู้กระทำผิดทั้งสามคน ทำให้เธอเนี่ย ค่อนข้างเก็บเนื้อเก็บตัวจากสังคมเหมือนแบบไม่อยากเจอหน้าใคร ไม่อยากยุ่งกับใครอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งมันก็ถือว่าถดถอยเนาะ ถือว่าแบบไม่สามารถใช้ชีวิตได้เหมือนปกตินะคะ ทำให้ก็ยังโชคดีนะที่จัสมินเนี่ยได้ไปรักษากับคุณหมอที่เป็นเฉพาะทางรักษาเกี่ยวกับ พี ที เอส ดี ค่ะ หรือว่า Post Traumatic Stress Disorder นะคะ หรือว่าโรคที่แบบสำหรับคนที่ไปเจออะไรเหตุการณ์ที่น่ากลัว บางคนแบบไปรบ หรือว่า อย่างจัสมินเนี่ยที่เธอรอดมาก็จริงจากการกักขังทั้งหมด ยี่สิบเก้า วัน แต่มันมันมีปัญหากับจิตใจของเธอมากกว่านั้นนะคะ เธอก็ดีขึ้นแล้วก็ได้ไปออกรายการแบบ ด็อกเตอร์ฟิล อะไรเงี้ย ซึ่งคือมันก็คงช่วยได้ประมาณหนึ่งเนาะ เพราะว่าบางทีการที่เรายอมรับว่าโอเค เรามีปัญหาเนี่ย คือมันเกิดขึ้นแล้วแหละ แต่ว่าเราจะทำยังไงเพื่อพัฒนาให้ชีวิตของเราเนี่ยไปข้างหน้าต่อให้ได้อะไรเงี้ย มันก็คงจะช่วยได้ประมาณหนึ่ง แต่ก็เชื่อว่าสำหรับใครที่เป็นเหยื่อเรื่องราวความรุนแรงอะไรแบบนี้คง ยากที่จะกลับมาเป็นตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่าพวกเราก็ ส่งกำลังใจให้กับจัสมินนะคะ เพราะว่าเธอเก่งมากจริงๆ ทุกคน เธอถูกพยายามที่จะจบชีวิตทั้งหมดเนี่ย ห้าครั้งด้วยกันนะ ซึ่งแบบผู้ชายสามคนไม่สามารถที่จะเอาชนะเด็กผู้หญิงอายุ สิบห้า ปีคนนี้ได้นะคะ เราก็รู้สึกว่าจัสมินเนี่ยคือเด็กแกร่งคนเก่งมากๆคนหนึ่งเลย เพราะว่าถ้าเรื่องราวนี้เกิดขึ้นกับเราเองเราคงอาจจะไม่สามารถสู้ได้ขนาดจัสมินนะ นอกจากจะมีพลังใจที่แข็งแกร่งแล้วเนี่ย พลังชีวิตที่อยากจะอยู่ต่อไปให้ได้เนี่ย คือมันก็ต้องแข็งแกร่งด้วยนะ สำหรับเรื่องราวในวันนี้นะคะ มิก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ สำหรับผู้ฟังทุกๆคน ใครที่ฟังมาจนถึงตอนนี้แล้วต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ส่วนใครที่มาเจอกันใหม่ก็มาเจอมิได้ทุกวันพฤหัสนะคะ พร้อมกับคอลเลกชันหมวกแปลกประหลาดนะคะ <laughs> จริงๆมีเยอะมากเลยทุกคนมันอยู่ไหนก็ไม่รู้กระจัดกระจายไปหมดละอย่างหมวกใบนี้ก็คิดว่าแล้วบริจาคไปใครจะใส่นะ <laughs> คือมันไม่ใช่แบบ หมวกที่ทุกคนจะใส่นะมันเป็นหมวกที่แบบเหมือนเขาใส่เมืองนอกอะเออ พูดถึงเมืองนอกเดี๋ยวเดือนตุลานี้มีมี plan จะไปเซี่ยงไฮ้นะคะทุกคนใครที่มีร้านแบบอร่อยต้องกินหรือว่าอะไรเงี้ยก็มาพิมพ์แนะนำไว้ให้ได้นะคะเผื่อแบบว่ามีโอกาสตามไปก็จะได้ไปตามรอยของอร่อยนะเพราะว่าสำหรับมีเซี่ยงไฮ้ก็คงไปกินนะ <laughs> เป็นคนชอบกินหม่าล่ามากๆแล้วก็กินอาหารจีนอะไรเงี้ยแต่ว่าเคยไปแล้วรอบนึงก็รู้สึกว่ากินไม่ค่อยได้นะคะตอนนั้นกินไม่ยังไม่รู้จักหม่าล่าเนาะส่วนมากมันจะเป็นของผัดๆมันๆอะไรเงี้ยมีจะแบบ มันก็แอบเลี่ยนอยู่แต่ว่าคิดว่าดูรีวิวมาแล้วอะไรใหม่ๆก็ดูจะกินได้อยู่พวกแบบชาบูปิ้งย่างหม่าล่าอะไรต่างๆแล้วก็มีว่ามันก็คงมีช้อยส์ของอาหารมากขึ้นเยอะมากนะคะเพราะว่าตอนที่มีไปตอนนั้นนะเหมือนมันไม่ค่อยมีอะไรให้กินน่ะหรือเราไม่ได้ขนขวายมันไม่ได้มีรีวิวเหมือนทุกวันนี้แบบใน TikTok หรืออะไรเงี้ยตอนนี้ก็ดู TikTok เกี่ยวกับเซี่ยงไฮ้ตลอดเลยค่ะว่ามีอะไรกินมั้งคนอื่นเขาไปป๊อปมาแหละไปกิน ฉันจะไปกินหม่าล่าที่เซี่ยงไฮ้ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะแล้วก็กลับมาพบกับมิใหม่ได้ทุกวันพฤหัสนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ